พระองค์ท่านน่ะส่งเหรียญให้ให้แม่ แล้วก็บอกว่านี่คือเหรียญคนขยันนะ แต่ความหมายมันลึกมาก
กี่พระราชทานเสมือนดั่งเป็นกี่แห่งวิถีชีวิต ทุกครั้งที่ฟังเสียงฟืนกระทบกี่ เสมือนเสียงแห่งความจงรักภักดีที่ได้สร้างสรรค์สีสันลวดลายที่งดงาม
อันนี้แหละที่ว่าแม่ว่าเป็นอาชีพพระราชทาน เหมือนว่าท่านได้สั่งแม่ไกลๆ ทำงานสารงานให้กับพระองค์ท่าน ทำตั้งแต่นั้นมา และจากประธานที่ทำมาหลายสิบปีก็ตอนนี้มายกให้ลูก
พี่อ่ะก็เป็นคนที่ทำงานต่อจากแม่ แล้วก็ยังยืนหยัดต่อไปว่าตัวเองจะต้องทำและสืบสานและสานต่อโครงการอันเนี้ย โครงการพระราชดำริเรื่องของการทอผ้าให้คนรุ่นหลัง ในเรื่องของการทำเป็นอาชีพหรือในเรื่องของด้านความรู้ แล้วพี่ก็ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยค่ะให้กับคนอื่นหรือนักศึกษาที่มาหาความรู้หรือเด็กๆที่อยากเรียนรู้เรื่องของการทอผ้า
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพระราชทานอาชีพการทอผ้าให้แก่ชุมชนส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
แม่ได้บอกว่าชีวิตที่เหลือเนี่ยถ้ายังไม่ตายแม่ก็อยู่ตรงนี้จะสิ้นลม
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน